สวัสดีครับ ผมแดนนะครับ วันนี้นะครับผมมายิงปืนที่ชมรมยิงปืนที่เขาอิโต้นะครับ มาไกลหน่อยนะครับผมแต่ค่อนข้างพิเศษเพราะว่าวันนี้นะครับเราจะมายิง sniper rifle กันนะครับจุด สามศูนย์แปด นะครับไม่ว่าจะเป็น Remington 700 แล้วปืนอื่นๆนะครับจะเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการฝึกปืนสั้นอีกด้วยนะครับที่ที่สนามนี้นะเดี๋ยวจะมาดูสนามนี้ว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูการยิงปืนกันนะครับถ้าใครชอบ content แบบนี้ฝากกด like กด subscribe นะครับ so smooth smooth is banana ดูนะครับ อันนี้คือเป้าที่ยิงอยู่นะ
เอออย่างนี้แล้วก็ต้องขาเนี่ยตรง โอเค สบายนะใช่ป่ะ
อันนี้ถูกไหม
ต้องวางขาแบบนี้สบายแล้วก็โทษนะ
right there, right? Yeah.
Yeah, around there, yeah.
นี่ครับโอ้ยเชี่ยตกใจ
ให้ให้ตรงไหนเนี่ย
<laughs> นี่นิ้วที่ผมชี้อยู่
แล้วก็ให้มือเนี่ยนะ
นะ
มีหน้าที่แค่คือ
ได้ไหม
ขอขออีกนัดหนึ่งผมขอขอขออีกนัดหนึ่งไหมครับใครก็ได้ยิงอีกนัดหนึ่งโอเคนะครับ
แล้วมือ
ให้คุณเบียร์ยิงนะครับ
อ่าโทษนะโทษนะอ่าไอ้ตรงเนี้ย
เบียร์ครับก่อนยิง ก่อนยิงปืนนี่คือปืนอะไรครับ
remington เจ็ดร้อยครับผม
เออเนี่ย
อ่าฮะอ่าลูกลูกอะไรครับ
ลูกสามศูนย์แปดครับ
ขอดูขอดูลูกหน่อย
เห็นป่าวว่าไอ้ตัวท้ายอะออก
นี่นะครับใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ ลูกดาบศูนย์แปด alright
แล้ว L จะนิ่งเลย
เสียงสนั่น
โดน ลองไหมครับ
แล้วขอถามในปืนอันนี้ชื่อชื่ออะไรครับรุ่นอะไร
เอ่อ mossberg mvp ครับ เปลี่ยนเป็นเอ่อ แอล เอส เอส Light Chassis ของ เอ็ม ดี ที ครับผม
แอล เอส เอส Light Chassis ของ เอ็ม บี ที นะครับ
N เอ็ม ดี ที ครับ
N เอ็น ดีที
M ครับ
นะ ไหนดูดิ เอ็ม บี ที นะเห็นไหมครับ เอ็ม ดี ที แอล เอส เอส Chassis จะให้ดูอีกทีนะครับ ว้าว อันนี้จะเป็นจุดสองสองสามหรือห้าห้าหกนะครับผมสามารถใช้ magazine อันเดียวกับ
แม็กคู P-Max
อ่าฮะก็คือ
สิบนัด
เอ อาร์ สิบห้า นะครับ พวก เอ็ม สิบหก magazine ใช้ได้หมดเลย
ใช้ได้หมด
โอเค
ครับ แต่ว่าก็ตามกฎหมายครับก็ต้องเอ่อให้ตรงตามกฎหมาย
ถ้ามันอยู่ด้านซ้ายเราอยากให้ไปด้านขวาคือเราปรับขวา
ถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าอันนี้คือถูกกฎหมาย
สิบนัด ครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหมครับเพราะว่าเป็น
ถูกกฎหมายครับผม
bolt action นะครับ
เป็น bolt action ครับ
นี่
ขอใบเพื่อการกีฬา อ๋อแล้วก็ เอ็ม ดี ที มันออกแบบรุ่นมือซ้ายให้แล้วนะครับเพิ่งออก
จะได้ด้านนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ เพิ่งออกมา มันเพิ่งออกมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วกูเพิ่งเห็นในเว็บ โทษครับ
พอแล้วนะ
คุณต้นครับ ปืนอันนี้มันสวยมากเลยคือปืนอะไรครับ
อันนี้เป็น Remington เจ็ดร้อย เอ ซี เอส ดี
อ่าฮะ
ก็เป็นตัวท่อสั้นนะครับ มี thread ข้างหน้า
ครับ
แล้วก็ไปใส่แค่ชัสซีใหม่ของ Accuracy International
Accuracy International นี่เป็นบริษัทอังกฤษถูกไหมครับ
ครับผม
ที่จะทำปืนดังๆ ที่หลายคนอาจจะรู้จักไอ้ Arctic Warfare อันนั้นใช่ไหม
ใช่
แต่อันนี้คือ chassis ของมันนะครับ แต่ใส่กับ Remington เจ็ดร้อย
มันจะใหม่กว่า มันจะใหม่กว่า Arctic Warfare ที่พานท้ายพับได้
อ๋อ
ครับผม Arctic Warfare นี่พานพานท้ายจะพับไม่ได้
อันนี้พับได้
ครับผม
โอ้โอเคลำกล้องยาวขนาดไหนประมาณ สิบหกป่ะครับ
ประมาณ สิบหก สิบแปด นิ้วครับผมจำไม่ได้แล้ว Magazine High Capacity สิบห้า สิบนัด
สิบ นัด โอเค เดี๋ยวผมใส่ไป สาม นัด เดี๋ยวลองยิงดูนะครับ คุณต้นขอบคุณครับ
ครับ
ขอลองนะครับ สองร้อย เมตรนะครับ คุณต้นเขาจะมีเขาเรียกว่าโด๊ปให้นะครับ จะดูระยะได้แล้วจะได้ปรับศูนย์นะครับที่ สองร้อย เมตรนะครับ ก็จะปรับที่เกือบไปที่ศูนย์ก่อนนะครับ แล้วก็ปรับที่หนึ่ง ลงมาสองโอเค ประมาณจุดแปดจุดแปดนะครับ ปรับได้ก่อนนะ ยิงแล้วนะ
มีกี่นัดอะ
สาม